RPP Speed คอ26 26กำลังจะถูกถอด แบ่งให้เพื่อนต่อไปนะครับ หรือขาย
เก็บไว้เอง
รันนะครับ ต่อไปนี้เป็นท่อย่น อาร์มยืดท่อย่นนะครับคันนี้ ไม่เหมือนชาวบ้านอาร์มยืดเนาะ อาร์มเองคิดจะย่นไหมนี่
มีคนทำเหมือนกัน
ถ้าท่อยืด ถ้าท่อยืดก็ต้องอาร์มย่นเนาะ พออาร์มยืดเอาท่อย่น
มีคนไทยนู่นดิ
ไหน ไม่ต้อง
อะไรไม่เรื่องอะไร
มันกำลังทำดินทำข้างเสียหมดนะถ่ายเสียระบบ ครับเวฟ110ไอ สีดำนะครับ ไอ้พวกเองอยู่บ้านไหนนะ
ลำดวนครับ
ลำดวนเนาะ คอคนละอย่างคอ21มันจะออกข้าง แต่คอ14มันจะเป็นคอแบบ
อะไรใช่ไหม มิ้นทำใส่ปาล์มดิปาล์ม ไอ้ไปทำใส่
โอเคเดินทาง